มาพี่น้อง ตั้งแต่เผาถ่านมานี่ เตานี่นานสุดพี่น้อง ตั้งแต่5 โมงเย็น6 โมงเย็น จนถึงบ่าย 2ไหม ป้าโถ20 ชั่วโมงนะ เพราะว่ามันเป็นไม้เปียก 80% แล้วลอตโต้ก็เพิ่งทำ ใส่เยอะขนาดนี้ครั้งแรกเลยเนาะ ปกติไม่เคยทำ เยอะขนาดนี้มาก่อน 80% ไม่รู้มัน จะเหลือ ให้ใช้หรือเปล่าไม่รู้นี่ มาดูก่อน20 ชั่วโมงนะ20 21 ชั่วโมงพี่น้องป้าตัว เหลือไม่รู้นี่ดูก่อน มีเตาเดียว มาตั้งนานแล้วพี่น้อง จะเกือบปีแล้ว ที่ถมให้มันเหลือเตาเดียว เนื่องจากว่าสุขภาพไม่ค่อยดี ก็เลยไม่เผาเยอะ มีไม้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะแต่ก่อนรายได้มันอาศัยอย่างเดียวก็คือถ่าน มันก็เลยมี2 เตา แต่พอช่วงหนึ่งพ่อออกมาอยู่เป็นเพื่อน ตอนทำกระท่อมเสร็จใหม่ๆ ก็เลยได้หยุดได้พักเผาถ่านไปพักหนึ่ง3 เดือน 4 เดือนนู่นแหละพี่น้อง มีช่วงหนึ่งพ่อออกมาเป็นเพื่อน เนื่องจากว่างานเยอะนะช่วงนั้นขายผักเยอะ ก็เลยได้ถมมัน แล้วตัวก็หยุดเผาถ่านไปนานเลย ไอ้ที่เหลือเนี่ยก็พอได้ใช้ถ้าไม่หมดก็ไม่เผา พอดีช่วงจังหวะที่หยุดไปมันก็ ไม้ก็ไม่ค่อยมีด้วย มันก็เลยเหลือเตาเดียว พอได้เลี้ยงชีวิต ไป สำหรับลอตโต้ก็เลยเหลือแล้วเตาเดียวนี่ เหลือ แต่ว่าต่อเนื่องหน่อย มาเป็นยังไง 80% ดูก่อนนะ นานที่สุดนะตั้งแต่เผามา ฮึบฮึบ เห็นไหม เกือบหมดพี่น้อง <laughs> เหลือแค่นี้ เกือบหมดป้าโถ เนื่องจากว่าลอตโต้ปล่อยจนขาวอ่ะแม่ง พูดนะ ดูดิ แมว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  เอาจนฝาถังเอาจนขาว ขนาดเรา ลอตโต้ทิ้งไว้มัน ยังควรยังไม่หมดเลยได้พี่น้องขนาดมันหมดประมาณนี้ ควรก็ยังไม่หมดเลย โอ้โหโหโห ถ้าใครเผาไม้เปียกมันจะไม่คุ้มพี่น้อง เนี่ยสำหรับลอตโต้ก็บอกเลยไม่คุ้ม กว่ามันจะไล่ยางไม้ออกเนาะ ความชื้นนะน้ำนะ มันก็เลยต้องใช้เวลานาน เสียดาย แนะนำจริงๆลอตโต้ไม่อยากให้เผาแล้วถ้ามันไม่หมดจริงๆเลย แต่เราจะรอให้มันแห้งมันก็ไม่ได้แล้วหน้าฝนเนาะ ได้น้อยอยู่หรอกพี่น้องเสียดายเสียดาย จริงๆแล้วอย่าทำนะ เสียดายของ แค่นี้แล้วครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ